สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยชอบโกนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับ หมอหมีจะมาแนะนำอาบน้ำอย่างนี้ทุกวันอายุจะยืนยาวง่ายๆ แค่ 3 ขั้นตอนนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ การอาบน้ำนะครับเป็นกิจวัตรประจำวันของเราเพื่อชำระล้างสิ่งสกปรกต่างๆ ให้ออกจากร่างกายนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าถ้าเราอาบน้ำอย่างถูกวิธีนะครับ จะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงมีสุขภาพที่ดี แต่ถ้าเราอาบผิดวิธีเนี่ยนะครับ ก็อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้ ดังนั้นในคลิปนี้นะครับ หมอหมีก็เลยจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆนะครับ ในการอาบน้ำให้ลองนำไปทำกันดูครับ ง่ายๆแค่ 3 ขั้นตอนเท่านั้นนะครับทำกันดูแล้วรับรองเลยว่าสุขภาพร่างกายจะแข็งแรง และก็มีอายุที่ยืนยาวครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้างครับ ข้อที่ 1 อาบน้ำในอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับ ข้อนี้สำคัญเลยนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยสงสัยนะครับว่าเราควรอาบน้ำอุณหภูมิไหน น้ำร้อนน้ำเย็นหรือว่าน้ำอุ่นนะครับ เรามาเริ่มอันแรกเลยครับนั่นก็คือน้ำร้อนนั่นเองครับ น้ำร้อนเนี่ยแนะนำว่าไม่ควรร้อนจนเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าร้อนมากๆแล้วอาจจะทำให้ผิวของเราไหม้ได้เนี่ยไม่ดีนะครับ อุณหภูมิที่เหมาะสมเนี่ยประมาณสัก 37-42 องศาเนี่ยก็ร้อนกำลังดีนะครับ ก็จะช่วยให้เลือดลมในร่างกายของเราเนี่ยสูบฉีดดีทำให้ประสิทธิภาพในการไหลเวียนโลหิตเนี่ยดีขึ้นนะครับ แต่นะครับต้องบอกก่อนแต่ก็คือไม่ควรที่จะอาบนานจนเกินไปนะครับ หลายคนชอบแช่อ่างน้ำร้อนนะครับ พอแช่นานๆแล้วเนี่ยจะทำให้บริเวณเส้นเลือดส่วนปลายของเราขยายตัว พอขยายตัวแล้วเนี่ยเลือดนะครับก็จะไม่ไปเลี้ยงสมองครับ พอเลือดไม่ไปเลี้ยงสมองอาจจะทำให้เราเป็นลมได้ ดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าถ้าจะแช่น้ำอุ่นหรือว่าน้ำร้อนเนี่ยนะครับไม่ควรเกิน 15 นาทีครับ ถัดมาคือน้ำอุ่นนะครับ อุณหภูมิก็จะลดลงมาครับประมาณ 37 องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งอาบน้ำอุ่นแล้วเนี่ยจะสบายตัวมากๆเลยนะครับ ช่วยลดความเครียดและไม่แสบผิวด้วยนะครับ ใครที่แบบเป็นผื่นนะครับแสบผิวบ่อยๆ แบบนี้แนะนำพวกน้ำร้อนเนี่ยอันนี้ให้หลีกเลี่ยงเลยนะครับ ลองลดปริมาณอุณหภูมิลงมานะครับ เป็นน้ำอุ่นประมาณ 37 องศาก็จะดีต่อผิวของเรามากกว่านะครับ ต่อมาคือน้ำเย็นนะครับ น้ำเย็นก็จะดีต่อร่างกายเหมือนกันนะครับทำให้เราสดชื่นแบบตอนเช้าๆตื่นมาแบบนี้นะครับ อาบน้ำเย็นแล้วก็จะทำให้เราตื่นตัวกล้ามเนื้อตื่นตัวขึ้นมาพร้อมที่จะทำงาน พร้อมที่จะเรียนนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อาบได้เหมือนกันครับ จริงๆแล้วในทางการแพทย์เนี่ยนะครับก็ไม่มีสรุปชัดเจนนะครับว่าควรที่จะอาบน้ำในอุณหภูมิเท่าไหร่ครับ หมอแนะนำอย่างนี้ครับควรอาบน้ำในอุณหภูมิที่ไม่ร้อนจนเกินไปที่จนแสบผิวนะครับและก็ไม่เย็นจนเกินไปนะครับให้อยู่กลางๆแบบนี้อาจจะอุ่นนะครับประมาณ 37 องศา หรือว่าน้ำเย็นเนี่ยนะครับประมาณ 27 องศา ก็จะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรง และก็มีอายุที่ยืนยาวครับ ข้อที่ 2 ไม่อาบน้ำหลังออกกำลังกายทันทีนะครับข้อนี้ก็สำคัญเลยนะครับ ใครที่ออกกำลังกายหนักๆผ่านไป 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงแล้ว อุณหภูมิร่างกายของเราจะขึ้นสูงนะครับไม่ควรที่จะอาบน้ำทันที เพราะว่าจะทำให้ร่างกายของเราปรับอุณหภูมิไม่ทันนะครับพอปรับอุณหภูมิไม่ทันแล้วจะทำให้ช็อกแล้วก็หมดสติได้ โดยเฉพาะคนสูงอายุนะครับ 60 ปี 70 ปีขึ้นไป หรือว่ามีโรคประจำตัวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ไขมัน ความดัน และที่สำคัญโรคหัวใจเนี่ยต้องระมัดระวังเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าหลังจากออกกำลังกายแล้วเนี่ยนะครับควรที่จะคูลดาวน์นะครับ ค่อยๆนะครับ อาจจะค่อยๆเดิน ค่อยๆยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ช่วยให้ผ่อนคลายลงนะครับ อุณหภูมิร่างกายของเราก็จะลดลงลดลงเรื่อยๆพออุณหภูมิร่างกายกลับมาเป็นปกติแล้ว ค่อยไปอาบน้ำก็จะดีต่อสุขภาพร่างกายของเรามากกว่าครับ ข้อที่ 3 ใช้สบู่ที่ไม่มีสารระคายเคืองผิวนะครับ ข้อนี้ก็สำคัญนะครับ นอกจากอาบน้ำอย่างถูกวิธีแล้ว อุณหภูมิเหมาะสมแล้วสบู่ที่ใช้ชำระร่างกายเนี่ยก็ต้องเลือกเช่นกันนะครับ หมออยากจะแนะนำนะครับ ควรเลือกสบู่ที่ไม่มีสารระคายเคืองผิวครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคผื่นคัน หรือว่าผิวแห้งบ่อยๆ แบบนี้ต้องระมัดระวังเลยนะครับ เพราะว่าสารระคายเคืองผิวไม่ว่าจะเป็นพวกแอลกอฮอล์พาราเบนหรือว่า SLS เนี่ยนะครับ ถ้าโดนเข้าไปแล้วเนี่ยผื่นเราจะไม่หายสักที แล้วก็จะทำให้ผิวแห้งด้วยนะครับ ดังนั้นแนะนำว่าควรเลือกสบู่ที่ไม่มีสารเหล่านี้ครับสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายผื่นขึ้นง่าย โดยปกติหมอจะแนะนำให้ใช้สบู่กรศิริครับ สบู่กรศิริเป็นสบู่น้ำนมอูฐผสมว่านหางจระเข้นะครับ มีสรรพคุณครับช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ลดรอยดำหมองคล้ำนะครับ ลดสิวอักเสบ ลดผดผื่นที่หลังได้นะครับ มีกลิ่นหอมและที่สำคัญเลยนะครับ ไม่มีสารระคายเคืองผิว พวก SLS พาราเบน หรือว่าแอลกอฮอล์ครับ ดังนั้นคนที่ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้เลยครับ สนใจผลิตภัณฑ์สามารถคลิกลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สรุปนะครับอาบน้ำแบบนี้ทุกวันอายุจะยืนยาวง่ายๆ แค่ 3 ขั้นตอนว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่1ครับอาบน้ำในอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับ ไม่ร้อนจนเกินไปจนแสบผิวนะครับ แล้วก็ไม่เย็นจนเกินไป แนะนำว่าให้เป็นน้ำอุณหภูมิกลางๆนะครับ ก็จะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรง แล้วก็มีอายุที่ยืนยาวครับ ต่อมานะครับข้อที่2ครับไม่อาบน้ำหลังออกกำลังกายทันที เพราะว่าอาจจะทำให้ร่างกายของเราปรับอุณหภูมิได้ไม่ทันนะครับ อาจจะทำให้ช็อกหรือว่าเป็นลมได้สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวต่างๆ อย่างเงี้ยต้องระมัดระวังเลย หลังออกกำลังกายควรคูลดาวน์นะครับมีการเดินมีการยืดเหยียดทำให้อุณหภูมิร่างกายของเรากลับมาเป็นปกติก่อนแล้วค่อยไปอาบน้ำนะครับและข้อสุดท้ายคือข้อที่3ครับเลือกสบู่ที่ไม่มีสารระคายเคืองผิวนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกพาราเบนแอลกอฮอล์ SLS เนี่ยไม่ควรมีเลยนะครับแนะนำเลยครับใครที่ชื่นชอบการอาบน้ำนะครับให้ลองนำไปปฏิบัติกันดูครับรับรองเลยว่าร่างกายของคุณจะแข็งแรงมีสุขภาพที่ดีนะครับและมีอายุที่ยืนยาวครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย
ข่าวดีตอนนี้ช่องหมอหมีเม้าท์มอยมีให้สมัครสมาชิกหรือ Membership แล้วนะครับ สมาชิกจะได้รับไอคอนต่อท้ายชื่อเวลาคอมเมนต์ และได้สติกเกอร์หมอหมีสวยๆ เอาไว้ใช้คอมเมนต์อีกด้วยครับ ค่าสมาชิก 50 บาทต่อเดือน ใครอยากสนับสนุนช่องหมอหมีเม้าท์มอยสามารถกดสมัครกันได้เลยครับ